วันนี้เมนูก็คือแกงเขียวหวานก็ไม่ยากนะแต่กินไม่ได้
ตอนนี้ขาดอะไรไปดู
ขาดความอร่อยตอนนี้
เอวยังดีอยู่ไหมเอวยังดีอยู่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่แคทโชว์หน่อย
โอ้โห
ง่ายกว่าไหมหรืออย่างงี้ก็ได้อะ
โคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ โอ้ย
ทำไมเราคิดอะไรกับพี่เขาอะ
คือความเป็นดีว่าของเขาเนี่ย
มานี่เลยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวแปลกนะท่าเดียวกันทำไมอารมณ์ไม่มา
แล้วเมื่อไหร่พี่เราจะมีคนให้เราน้ำตา
แล้วเมื่อไหร่เราจะมี
โอ้ยไม่
ไหลบ้างอะ
คนฝากชีวิต
ต้องมีหรอกเปิดโหวตตรงนี้เลยดีกว่า
อาจจะผู้ใหญ่ไม่พอเรามีมาทัวร์มากเลย
หนูว่ายังน่ากลัวอยู่นะ
ไม่ไหว ไม่ไหว
เหรอ
ในยุค 90 เขาก็หนึ่งในตองอูอยู่นะ
เดี๋ยวเอามาชนอ่ะ
เอ้ย
จะเริ่มเก่งแล้วเนี่ย
ส่งดอกไม้ให้เขาอย่างเงี้ย
เคยมีเพื่อนหนูได้รับนะ
เฮ้ย ขอโทษนะคะ
ครับผม
แดงแล้วอ่ะแดงแล้วอ่ะ
I've been really trying
สวัสดีครับพบกับนุ้ยสุจิรา
สวัสดีค่ะ และป่าแท่งในรายการขอข้าวกินหน่อย
ขอข้าวกินหน่อย
รายการที่เราจะมาทำภารกิจเพื่อพิชิตความหิวค่ะด้วยการขอข้าวเมนูเด็ดจากแขกรับเชิญค่ะเมื่อกินแล้วนั้นเราจะต้องทำกับข้าวนั้นเนี่ยให้อร่อยหรือว่าเหมือนกับแขกรับเชิญของเราให้ได้ค่ะ
ได้เลยครับวันนี้เรา
ฮ่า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 
เพี้ยน
เอาตรงไหนมาเพี้ยน
นี่ไปซ้อมมาไม่กี่วันเองนะเนี่ยเรื่องอะไรนะซินเดอเรลล่ากันอะไรนะแม่มด
ลิขิตรักชิงบัลลังก์ค่ะ
ลิขิตรักชิงหมด
ซื้อบัตรยัง บัตรขายหมด
เงินเดือนนี้หมดแล้ว ขอหน่อย
ที่สำคัญนะไม่ได้เจอนุ้ยคนเดียวนะ
ครับ
มีน้องกันนภัทรมีคริสพีรวัตรมีตั้มเดอะสตาร์มีโดมเดอะสตาร์
อ่ะบอกซิว่าจะคุ้มไหม โอ้ยถ้ามีตั้มเนี่ยพี่ว่าต้องมีเงินทอนนะ
มีน้อง ลิขิตรักชิงบัลลังก์ของนุ้ยนี่นะคะเป็นละครเวทีแบบ
ครับ
jukebox musical ค่ะที่มีความแฟนตาซี comedy jukebox musical ก็คือว่าเป็นเพลงที่เรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าเอามาร้อง
คือ ฮะ
ให้มันเข้ากันสื่ออารมณ์อ่ะใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป
ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปเฮ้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 
เฮ้ เฮ้ ที่คิดผิดผิดคีย์ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่อย่างนั้น
rearrange ดนตรีใหม่มีท่อนแรปเข้ามาด้วย
แสดงเมื่อไหร่
15-25 กันยายนนี้นะคะ
วิใกล้แล้วนี่
ใช้แล้วที่เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์นั่นเองค่ะยังพอมีบัตรอยู่นะแต่ว่าต้องรีบซื้อหน่อยซื้อบัตรได้เลยนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะหรือจุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะมีเพียง8รอบเท่านั้นจุกๆไปไหนไปไหนเอ้ย
ครับ ไปเลยดีกว่างั้น นี่
เดี๋ยวอะไรเนี่ยพี่
นี่ฮะกระเป๋าชื่อว่าเดวี่คู่หูใบใหม่ของพี่นะครับสะพายไปตอนไหนก็เท่ครับ
เท่ยังไงคะป่า
กระเป๋า Devi Play Backpack วัสดุเป็นไนลอนเส้นใยหนารองรับน้ำหนักได้ดีสะพายได้ทั้งวันทำงานหรือวันสบายๆมี3ช่องใหญ่เลยนี่โน้ตบุ๊กใส่เข้าไปได้เลย56นิ้วสบายมากสายสะพายและด้านหลังบุฟองน้ำช่วย
โอ้จริง
support บ่าและหลังและยังมีที่ระบายความร้อนเวลาเราสะพายนานๆเนี่ยจะได้ไม่อับชื้นมี3สีให้เลือกครับสีกลมสีเทาและสีดำครับ
ค่ะในป่าขอลองได้ไหม
ลองดู ลอ ง
เป็นไงนุ้ย
นี่ไปซ้อมละครเวที
เป็นไงป่าเท่ไหม
เท่สวย
เหมาะกับนุ้ยป่ะ
วัยรุ่น
โอเค ถ้าเหมาะนะก็ต้องซื้อ
ต้องไปซื้อเลยนะกระเป๋า Devy Play Backpack ตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะรายการขอข้าวกินหน่อยด้วยครับ จากราคา 3,080 บาท เหลือ 990 บาทเท่านั้น
คุณพระถูกมาก
ลดไปเลยครับเกือบ 2,000 บาท ทักไปซื้อกันได้นะครับ Inbox Page Facebook ของ Devy จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
นี่ DEVY
ถูกต้อง
Devy นะคะป่าดูดิ
เย่
มีตั้งหลายรุ่นสวยมากเลย
นี่เห็นไหมสะพายข้างแบบนี้นะฮะนี่สะพายข้างแบบนี้ นี่สวยอย่างนั้นแหละอ้าวเดี๋ยวดินุ้ยเดี๋ยวอันนั้นของพี่นุ้ย
วันนี้เมนูก็คือแกงเขียวหวานไก่อ่ะเริ่มเลย เปิดยังไง
เป็นสูตรแม่น้อยใช่ไหมเอ่ย
เป็นสูตรแม่น้อยสามีฉันยังไม่เคยได้กินฝีมือฉันเลยนะ
เดี๋ยวชิมให้ก่อนนะตุน
พี่ตุนบอกขอบคุณมากครับพี่แคทผมรอดแล้ว
เสียงตาย
ผมรอดแล้ว เฮ้ยมันดูเขียวแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าไก่มันยังไม่สุกหรือว่าเราจะกินไก่ดิบแล้วก็ลากลงไปกินในน้ำเฮ้ยไม่ได้
อย่า
อันนี้นมข้นหวาน
ไม่ใช่
เบาๆก็ได้นะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บมันเป็นน้ำตาลธรรมชาติพี่แคทไม่อ้วน
สีแบบ สไลด์พริกให้ดูเลยอยากเห็นท่าสไลด์พริก ไม่เป็นไรโอ้ยน่ารักหั่นยังสวยเลยนะ
อะไรวะ ยังไม่ทันหั่นเลยบอกน่ารัก
เฮ้ยดูท่า
ไม่
ถ้าเราหวานเราต้องใช้เค็มตัดไหมคะ
ใช่ ก็ใส่ทั้งสองช้อนนะแม่
รสชาติมันดีอยู่อร่อยมากๆข้างหน้าตึกเนี่ยอร่อยมากลองไปซื้อดูนะคะ
เฮ้ย สีดูดีนะ
ใช่ปะล่ะก็ไม่ยากนะแต่กินไม่ได้
สวัสดี
ไป
แม่
ค่ะ
เฮ้ยมันโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็น
นะสวัสดีครับ
สวัสดีค
ไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดี
่ะ
แกงเขียวหวานไก่
แกงเขียวหวาน สูตรเด็ดของแม่น้อยพงงาม
นี่แม่ร้องไห้แล้วนะเท่าที่ดูไม่ใช่สูตรกูเลยแม่บอก
ครับ ตอนนี้ขาดอะไรไปดู
ขาดความอร่อยตอนนี้ เอาจริงๆแกงเขียวหวานก็ไม่ยากนะ
มันใสว่ะ
ห่อไปอันนึงให้พี่ตุน
เรียบร้อยดี
แม่คะหนูทำได้
เย
มา
้สำเร็จแล้วลุ้นกันอยู่นานนะฮะ
ชิม
กังวลจังเลยอะ
เดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วก็ชิมไปพร้อมกันครับ
เคยชิมฝีมือหญิงไหม
ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
เฮ้ยเหรอ
ใช
จริงค่ะ
่
เอานะ
เอามา
อ้าว
1 2 3
เฮ้ย
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
not bad
สุดยอดไม่ not bad เลย the best เลย
อร่อยเนาะ
ได้ไหม
อร่อย
เธอมันหวานตัดขาอยู่เหมือนกันนะ
มันชื่อว่าแกงเขียวหวาน
นิดนึงอ่ะอร่อย
อ๋อ
มันต้องหวานไง
มันไม่ได้บอกแกงเขียวเค็มเนาะ
ถูก
มันต้องหวาน
เฮ้ยโอเคนะ
มันไม่ใช่แกงเผ็ดแบ่งให้พี่ตุลหน่อย
เมื่อกี้ไลน์ไปถามแล้วพี่ตุลบอกว่าจะดีเหรอครับ
ดีค่ะอร่อยจริง
ไม่ต้องชิมพี่ตุลอร่อย
ชิมให้เรียบร้อยแล้วไม่ตาย
พี่ค่ะนี่น้องเอง
หมดแล้ว
เหมือนแม่ทำไหม
แม่ทำอร่อยกว่า แต่แม่ทำหม้อเล็กๆอย่างนี้ไม่เป็นนะ
เรา
2-3 คนไม่ได้20 คนขึ้นไป
เอาแล้วไปแจกใครที่บ้านหมดอ่ะ
กองละครไงทุกวันนี้ได้งานจากพวกนี้ทั้งนั้นแหละ
ป้าความสามารถเราสิ เออ
อร่อยใช่ไหมล่ะกินไม่หยุดเลย
เฮ้ยแต่มันก็ มันเป็นรสชาติที่แบบ
หากินที่ไหนไม่ได้แต่ไปกินที่อื่นเถอะ
<laughs> และสองคนนี้มาเนี่ยก็มีเรื่องของการกลับมา
เออ
คอนเสิร์ต
คาเซ็ต
คาเซ็ต
Cassette
คลาสเซ Festival
วันไหน
Festival 2
2 24 25 กันยายนนี่แหละค่ะ
นี่ dance กันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ5 ขวบแล้วหลังจากนั้นก็เต้นมาตลอดเลยไม่ได้หยุด
เฮ้ย
ใช่
<laughs> รู้จักกันมาก่อนจะเป็นนักร้องไหม
ไป ใช่
รู้เจอ
คือ
อืม
กัน
ตอนนั้นนะพี่แคทเข้าวงการแล้วคุณแม่หญิงก็เป็นเหมือนแบบดาวตลกเนาะเล่นละคร
ครับ
อืม
ก็เลยเหมือนไปเจอคุณแม่พี่แคทในกองนู่นนี่นั่นแล้วก็เลยเหมือนสนิทกันแล้วก็
อ่าอ๋ออ่า ครับ
จำได้เลยครั้งแรกที่เจอพี่แคทคืองานขึ้นบ้านใหม่
งานทำบุญ ใช่
เออ
ใช่แล้วพี่แคทก็มาแล้วก็ตื่นเต้นเฮ้ยแคทรียา
เออใช่ใช่
อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่
มาบ้านหญิง
เป็นนักร้องมาบ้านหญิง
มาบ้านหญิง
อืม
แล้วก็ผ่านเวลามาจนหญิงแบบ14 15อะไรเงี้ยค่ะก็ได้ออกอัลบั้มแล้วก็มาเจอกันตอนพี่แคทออกโอเคนะคะ
ฮะ
อืมใช่
หญิงออกเจ็บนิด
ใส่แดนนะของ
ชายแดน
เราไปพวกคอนเสิร์ตใหญ่ๆเราก็จะ
บริษัทแกรมมี่ผู้หญิงดีว่า อืม
ๆใช
ขึ้นด้วยกั่นอะไรอย่างเงี้ยบ่อย
ใช่
แล้วก็มารวมกัน2002ราตรี
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โห
เล่นวันไหนเล่นวันไหนเนี่ย
24 25
เขาพูดไปแล้ว
เน้นอีกทีนึง
ทำไมเราไม่ตั้งใจฟังเลยอ่ะ
เรามัวแต่ฟังว่าเขารู้จักกันหรือเปล่า
เราไม่ตี เราไม่ตีกันเราไม่ตีกัน
เรา อะไรอ่ะ
24 25
ผัวจ๋า
กันยา
อ๋อ
ผัวจ๋า
ทั้งหมด
ผัวจ๋า
ทำไมเป็นแบบนี้
อ๋อใช่ใช่
ผัวจ๋
เขา
เมียจ๋าผัวจ๋ากันอยู่
า
เขาคู่พระนางกันมา
เล่นเป็นผีด้วย
เรื่อง
ก่อน
กัน
อะไรนะ
เรื่องอะไรนะ
สองรักสองวิญญาณครับผม
เป็นแบบ comedy ที่ตลกมากเลย
สนุกมาก
เป็นผัวเมียกัน
เป็นผัวเมีย
ใช่
แล้วยังไงนะ
แต่ตายเป็นผีก็ยังหึงกันอยู่
ที่จะ นี่ก็ไปสิงผัวชาวบ้านเขาแล้วก็พาร่างไปเที่ยวเรา
เที่ยว
<laughs> นี่เมียจ๋าก็ตามจริง
<laughs> ตามจิกอีก
อ๋
สนุกมาก
สนุกเรื่องสนุกมาก
อ อ่ะมาถึงคู่นี้เนาะเคยทะเลาะน้อยใจอะไรกันไหม
เออ
ทะเลาะแบบโหแบบโกรธกันหรืออะไรเงี้ยไม่เคยมีเลยค่ะแต่งอนที่น้อยใจมีนิดๆหน่อย
ไม่มีไม่มี
ใครน้อยใจกว่ากัน อุ้ย
อุ้ยหญิงทำไมอ่ะ
น้องคนสุดท้อง
เอ้แต่ดูหญิงสตรองกว่านะ
ใช
ต่อนนี้
เจ๊
ๆตอนเนี้ยใช่
ใช่ไงตอนนี้ใช่แต่ตอนนู้น
แต่ตอนย้อนกลับไปแบบ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
20ปี
เบบีอะเหรอ
โอ้โ
เราเป็นน้อง
เบ
ห
เล็กสุดในกลุ่ม
บี ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเอาใจ
โอ
ใช
น้อง
แล้วเกิดอะไรขึ้นคือ
่
้
แบบ
อยากทำอะไรอยากได้อะไรก็ต้องได้เราไปญี่ปุ่นไปคอนเสิร์ตที่นู่นใช่ไหม
เออ
อืม
ไปถึงปุ๊บเนี่ยทุกคนก็อยากจะกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมเปล่าจ้าต้องไปดิสนีย์
อ่า
<laughs> กะว่าจะไปนั่งร้านกาแฟ
กาแ
นั่งกันอะไร
อันนี้เข้าไป
ฟ
อย่างนี
อีกแนวหนึ่งเก๋ๆ
้ เปล่าจ้าต้องไปดิสนีย์
เอ้ยแต่ดูพี่ๆเขาก็ใจดีกับเราเนาะ
ใช่
ใจดีอย่าง
ตามใจน้องไงตามใจน้อง
ตามใจน้องเห็นใจดีแบบนี้เป็นสาวซิ่งนะพี่แคทอะ
ขี่รุ่นไหนยังไงแบบไหน
ฮาเล่
พี่ขี่ฮาร์เลย์อย่างนี้หรอ
ฮาเล่ใช่
แค่นี้เอง
พี่แบบ
โหนแต่ไม่ได้โหนเยอะ
แค่นี้ธรรมดา
เคยไปงานแล้วพี่แคทขับมา
300 กว่าโล
เออ
เท่นะเคยคิดเหมือนกันถ้าวันหนึ่งกลับมาทำ2022 ราตรีเป็น MV อ่ะก็ต้องมีซีนที่พี่แคทลงมาจาก
จะเอาลุคนี้
ขี่
รถเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นึกออกว่ามันเท่อะ
เราไม่เคยซ้อนเขาหรอ
ไม่เคย
ไม่ให้ใครซ้อน
ฮะ
เพราะอะไร
ไม่ให้ใครซ้อนเราไม่อยากรับผิดชอบ
อ๋อเดี๋ยวมีอันตราย
จริง
ขับเล่นชิลเฉยๆหรือว่าไปทำกิจกรรม
ปากช่องอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วกิจกรรมก็จะมีเยอะแบบพวกกิจกรรมทำบุญอะไรพวกนี้
แล้วหญิงล่ะหญิงทำอะไร
อืมขี่ไหมหญิง
ไปตัวเรา
หนูวิ่งไง
ขี่ป่ะ
วิ่ง
เออ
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 คือถ้าพี่แคทไปแค่แบบโคราชอะไรเงี้ยอาจจะขับไปหญิงวิ่งไปอาจจะนานหน่อย
ครับ
เออ
ไม่วิ่งไกลขนาดนั้นมั้ง
หนูก็วิ่ง full marathon
วิ่งป่ะ
ฟูคือ 40
หา
42 กิโล
สุดยอด
คนนี้ไม่เล่นกีฬา
ใครบอกหนูไม่เล่นกีฬา
เล่นอะไร
กีฬาอะไร
นึก
กีฬาอะไร
เออว่ะถาม
ล่าสุดออกกำลังกายเมื่อไหร่
เดี๋ยว
เร็วๆอย่าถามเร็ว
เต้นซุมบ้าเต้นซุมบ้าอ๋อฮะ
นี่เขาเป็นครูนะ เออเอวยังดีอยู่ไหมเอวยังดีอยู่ไหม
ได้แท่งอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่แคทโชว์หน่อย
นะ
เฮ้ยต้องมีเพลงด้วยอ่ะฮุลาฮุลา
แค่เราด้วย ทางนี้ก็ได้
ฮุลา
เอามันต้องไปยังไงก่อน
มันต้องเป็นเลข 8มันต้องยก
ฮะ เลข 8
เออเลขแปด
ลงขึ้น
มันเลขแปดไปทางไหนอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
เหมือน
ไปขวาก่อน
โอเคโอเค
infinity เหมือน infinity
จึ๊บ
โอ้โห
นี่ง่ายกว่าไหมหรืออย่างงี้ก็ได้อะ
โคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ โอ้ย
ทำไมเราคิดอะไรกับพี่เขาอะ
คือความเป็นดีว่าของเขาเนี่ย
มานี่เลยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวแปลกนะท่าเดียวกันทำไมอารมณ์ไม่มา อันเนี้ยมันเป็นแบบคือเฉพาะตัวจริงๆนะเสน่ห์นี่แกล้งฉันให้ฉันตกเก้าอี้ น้องสาวแต่งงานเป็นไงบ้าง
อุ้ยดีใจ
น้ำตาไหล
ดีใจน้ำตาไหลตลอดทั้งตั้งแต่เช้า
เพราะเรารู้จักเขามาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ใช่หญิงเขาก็ผ่านอะไรในชีวิตเยอะมากเจ็บมาเยอะผู้ชายแต่ละคนคือแบบว่า
แสบทั้งนั้น
พี่แคทเคยแบบช่วยอะไรอย่างงี้ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบเหมือนเตือนสติมากกว่า
ปลอบ
เอาจริงๆนะในกลุ่มมันไม่ค่อยมีใครอยากจะปรึกษาพี่แคทหรอก
ทำไมอ่ะ
พูดตรง
โหดอ่ะ
อ๋อ
ไม่โอ เราก็จะพูดความจริงว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเขาเป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้แต่ก็คือมันก็คือชีวิตของเขาเราต้องรอเขาเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็เลิกเมื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอเขาแหละให้เขาตัดสินใจ อ๋อ
ในที่สุดเขาก็ได้แต่งงานนะ
ใช่
แล้วก็เจอคน
ดีใจร้องไห้
แล้วแบบเป็นคนที่
ดี
ทั้งวัน
ตุนเป็นคนที่ดีมากๆคือ
อืม
ดีกว่าน้องเราไหมดีกว่าน้องเราไหม
ดีแล้วที่ มีประสบการณ์
ยังไงนะ
เนี่ย มันไม่มีใครที่เป็นพี่แล้วคิดอย่างพี่หรอกรู้ป่ะ
ยังไงนะพี่
บางทีน้องเขยเราดีดีเป็นห่วงทางฝั่งเรานี่แหละ จะออกฤทธิ์ใส่เขา
ไม่มี
จะบอกว่าหญิงเขาโตขึ้นเยอะโตขึ้นเยอะแล้วก็ผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากคือดีใจมากๆที่สุดท้าย
เป็นพี่ตุล
คนนี้แหละ
เจอคนฝากชีวิตละ
จริงจริงสบายใจมาก
สบายใจ
แล้วเมื่อไหร่พี่เราจะมีคนให้เราน้ำตา
แล้วเมื่อไหร่เราจะมีคนฝาก
โอ้ยไม่ต้องมีหรอก
ไหลบ้างอะ
ชีวิต
เปิดโหวตตรงนี้เลยดีกว่า เรารู้จักเขามา
อืม
ต่างคนต่างเห็นความรักในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละคนเราก็อยากให้พี่เราได้เจอคนที่ใช่ก็ยังคุยกันอยู่ว่าแบบพี่แคทอย่างพี่แคทนะต้องใช้
เนาะ ยังไง
สเปคพี่เราต้องแบบไหนถึงจะเอาอยู่
ขอแค่อย่าโกหกเป็นผู้ชายที่มาชัวร์แล้วอะ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่
มี หามีแนะนำให้ไหม
เปิด IG ให้ดูอยู่ว่าพี่คนนี้นะ จะมีน้องๆที่อยู่ในกลุ่มวิ่งที่เขาเป็นคุณหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ ก็ยังไม่ถูกจริตนาง
ยังไม่ถูกใจ
หญิง
ไง
ชอบแนวไหนชอบแนวไหน
หญิงพวกนั้นน่ะที่เป็นหมออ่ะอาจจะผู้ใหญ่ไม่พอเรามีมาทัวร์มากเลย
เอา มาชัวร์หรอแน่ใจหรอ
เป็น มาทัวร์มาก
หนูว่ายังน่ากลัวอยู่นะ
ไม่ไหว ไม่ไหว
เหรอ
ในยุค 90 เขาก็หนึ่งในตองอูอยู่นะ
เดี๋ยวเอามาชนอ่ะ
เอ้ย
ว่าไม่ได้นะ
ให้มันรู้บ้างให้มันรู้บ้างนี่หญิงก็บอกแล้วเห็นไหม
ถอด แต่ว่าถ้าเกิด เข้าบ้านเขาต้องถอดรองเท้าแล้วจัดรองเท้าไว้ก่อนนะถ้านั่งในรถก็ต้องนั่งเรียบร้อยนะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเต้นมากไม่ได้
ไม่หรอ อ้าวแย่แล้วเนี่ย
ไม่เคยเลยบ้าเลย
เขาชอบให้เต้นให้เขาดูคนเดียว
ว้า
ไอ้นี่ดิ นอกเรื่อง
ทำไมพี่ถึงปฏิเสธพี่แคทอ่ะพี่ก็เป็นคนดี
เป็นคนดีสวยเป็นน้องที่ดีน่ารักมาก
เอาเป็นว่าเล่นละครด้วยกันนะรู้แต่ใต้ชายพงกันแล้วแหละมันไม่รอดแน่
เราอยากให้เขาได้ฝรั่งเพราะว่าพี่แคทอะเวลาเขาสื่อสารอะอย่างว่าภาษาอังกฤษเขาจะสื่อสารกันได้เข้าใจมากกว่าหรือจะเป็นคนไทยที่อาจจะระบบความคิดบางอย่าง
มีเพื่อนฝรั่งไหม
บางอย่างก็มีนะก็เนี่ยพยายามให้ใจอ่อนไปวิ่งด้วยซะหน่อย ถ้าใจอ่อนไปวิ่งด้วยสักสวนลุมสัก 2-3 รอบ
มันก็น่าจะเจอ
มันก็จะเจอ
ทำไมพี่แคทไม่อยากเจอใครหรอหรือยังไง
ป่ามันไม่ใช่ไม่อยากเจอแต่คือแบบทำงานเยอะมากเราเหมือนโฟกัสกับตัวเอง
อย่าบอกว่าชินกับการที่อยู่คนเดียวแล้วนะ
เริ่ม
มีความเหงาเป็นเพื่อนเหรอ
แต่จริงๆนะตอนนั้นก่อนที่พี่ตุลเข้ามาก็พูดอย่างนี้นะว่าจะไม่เอาใครละจะไม่อยากแต่งงานไม่อยากอะไรแล้วผ่านไป2 เดือนผู้ชายมาจีบเลยเนาะ
อุ้ย
เจ๊พูดไปเลยเจ๊พูดไปเยอะๆอยากอยู่คนเดียว
อยากอยู่คนเดียวไม่อยากมีใคร
ไม่มีใคร
ไม่ชอบฝรั่ง
พูดอีกอย่างจะได้อีกอย่างใช่ไหม ไปวิ่งสวนลุมสัก2 รอบ
เดี๋ยวน้องพา
สัก2 อาทิตย์
แนะนำผู้ชายที่จะเข้ามาจีบพี่แคทหน่อยว่าต้องทำยังไง
จริงใจ
เป็นคนจริงใจ
แล้วก็ get to the point เลยค่ะชอบครับผมอยากคุยอยากรู้จักแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป
ไม่ชอบที่สุดคือการโกหก
โกหกไม่ได้
ที่สุด
เวลาปรึกษาไอ้เรื่องนี้ความรักหรือว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยในกลุ่มเนี่ยปรึกษาคนไหนที่สุด
ทุกคนนะ
ทุกคนเลย
คุยในไลน์กลุ่มเลยมั้ย
ใช่
นี่ยังมีกลุ่มไลน์เฉพาะแค่กลุ่มเราใช่ไหม
คุยกันเกือบทุกวันเลย
คุยกันตลอด
กลุ่มราตรีเนี่ยใช่ไหม
ใช่กลุ่มราตรี
ราตรี
เรียกว่าอะไรเขียนว่าอะไร
แต่เรา
เขียนว่า
2002
2002
2002-2005
อ๋อเพราะว่า
มี2005ที่ว่าจริงๆเวลามานั่งคุยกันนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นช่วงแบบ festival เนอะเหมือนคริสต์มาสเหมือนอะไรเงี้ยเราก็จะมาเจอกันมันก็จะเหมือนแบบแต่ละคนมันก็จะมีเบลเนี่ยก็จะเป็นแม่ธรรมะเป็นแม่ชีเบล ในเมื่อเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเบลก็จะเป็นสายนี้หว่าเขาก็จะเป็น feel แบบโอ๊ยทนทำไมอะพี่อะไรเงี้ยอยู่คนเดียวได้ไม่เห็นต้องแคร์เลยสวยขนาดนี้ ของหญิงเนี่ยก็ลองดูอีกสักทีไหมคือหญิงก็จะเป็นสาย compromise หญิงจะเป็นสายแบบพี่ต้องมี deadline ให้ตัวเองเพราะว่าถ้ามันมี sign มาแล้วอะแล้วเราไม่มี deadline ให้ตัวเองอะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าเรายอมครั้งหนึ่งมันจะเป็นการยอมไปเรื่อยๆสุดท้ายเราทนไม่ไหวเราก็
ไปมาดูน้องเล็กเนี่ยมีเหตุและผลนะ
ประสบการณ์ในชีวิตเยอะแล้วไง
ไม่หญิงดูไม่แบบใช้อารมณ์ไปทางใดทางหนึ่งอะ
แต่พี่แคทเขาก็จะเป็น feel เหมือนแบบให้ trust ในแบบ sense ของตัวเองเชื่อใน sense แรกของตัวเองเสมออะไรเงี้ยเชื่อใน
sense แล้วมันใช่ไหม
มันก็ใช่
แต่ไม่เข็ดไม่ยังไม่เข็ดนะ
ไม่เข็ด
แต่ยังเปิดโอกาสไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดค่ะ
อ้าววันไหนไปวิ่งสวนลุมบอกด้วยกัน
พี่จะวิ่งเหรอพี่จะวิ่ง
จะไปวิ่งเป็นเพื่อน
เผื่ออาจจะได้เจอผัวจ๋าเมียจ๋าวิ่งด้วยกัน
มาถึงเวลา
มันถึงเวลาที่เราต้องทำอาหารแล้ว
หญิงกับพี่แคทต้องเลือก
มีเกมเล็กน้อย
มันเป็นมีดต้องห้าม ห้ามพิธีกรทำเนี่ยสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เลือกขึ้นมา
พี่แคทเลือก
หนึ่งสอง
ห้ามอะไร โอ้ย
เดี๋ยวห้ามชิมโอ้ยากนะ
ห้ามชิม
โหดร้ายอ่ะ
ก็
เอาละฮะ
บูลลี่รสชาติเขาไงก็ต้องห้ามชิม
อร่อยจะตายหนู
โอ้อร่อยอ่ะ
โหนุ้ยเครียดมากเลยวันนี้เลือกมีดมาไม่รู้จะทำกับข้าวอร่อยหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วง
ทำไม
นี่ เพราะว่านุ้ยเตรียมข้าวสวยอร่อยอร่อยแบบข้าวนกกระยางคู่ถุงนี้มาแล้วค่ะรับรองกินคู่กับเมนูไหนก็อร่อยว้าวว้าวว้าว
ใจเย็นนางเสมียน
ขนม เพราะว่าข้าวนกกระยางคู่นะคะเป็นข้าวหอมมะลิแท้ 100% พันธุ์มะลิ 105 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคัดสรรจากแหล่งปลูกข้าวคุณภาพจากจังหวัดยโสธรการันตีคุณภาพด้วยโรงสีที่ได้รับมาตรฐาน GMP และ HACCP ปกตินะคะเขาจะรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาแล้วมาสีข้าวส่งออกต่างประเทศเท่านั้นแต่ตอนนี้สามารถหาซื้อข้าวคุณภาพดีๆระดับส่งออกแบบนี้ได้แล้วค่ะ ข้าวนกกระยางคู่นะคะกินคู่กับเมนูไหนก็อร่อยหอมกว่านุ่มกว่าและซื้อง่ายมากถุงสีส้ม5กิโลกรัมราคาปกติ219 บาทพิเศษตอนนี้เหลือเพียง199 บาทเท่านั้นที่สำคัญจัดส่งฟรีอีกด้วยค่ะหาซื้อได้ที่ Tops Market เฉพาะใน Central All Online Shopee หรือว่า Line แอดนกกระยางคู่ก็ได้นะคะข้าวนกกระยางคู่กินเปล่าๆหรือกินคู่กับเมนูไหนก็อร่อยหอมนุ่มทุกถุง ต่อไปเนี้ยไม่ว่าฉันจะทำเมนูไหนถ้ากินคู่กับข้าวนกกระยางคู่แล้วก็จะต้องอร่อยไม่มีคำว่ากินไม่ได้แน่นอนว้าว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 
ใจเย็นพระมเหสี
พระสนม
อ๋อพระสนม
โอ๊ยจำไม่เคยได้เลย
เดี๋ยวสิ เอาไปด้วย หุงมาด้วยนะ
มาเลยค่ะคราวนี้
เปิดแก๊สได้
ห้ามชิมมีเวลา15 นาทีเริ่ม
เดี๋ยวสิใส่ถุงมือก่อน
โอ้ย
ใส่ถุงมือพี่ก่อน
โอ้ยพี่หนุ่ยโปมากเลย
ไม่ต้องใส่มานี่มายืนผัด
เขาทำงานกันได้ดีใช่ไหมคะสองคนนี้ดูเขาทะเลาะกันตลอดเวลา
ไม่มีอะไรแบบลอยใช่ไหม
นี่นะ
ผัด
เบาไฟนิดนึงไหม
เฮ้ย
พี่ไม่
ผัดเลยเร็วๆไม่ต้องกะ บี้
บี้เหรอ I love somebody love I love จะเสร็จไหมวันนี้อุ้ยเขาไม่หั่นไก่มาให้เหรอ
ไม่หั่นเลยมะเขือก็ยังไม่หั่นให้เลย
มะเขือ
พี่เอาให้มันโดนไฟเนี่ยทำแค่นี้พอ
โอเครู้เรื่องฉุนกึกเลยครับ
มันต้องเป็นอย่างนั้นพี่ถูกแล้ว
ดาวแล้วตายแล้วแขกรับเชิญตายหมดแล้วครับ
ทำอย่างนี้ที่หมู่บ้านข้างบ้าน
เบาไฟนิดนึงใช่
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอโอเค
นั่นแหละ
รู้เรื่องนี่มันเหมือนแกงใต้
คั่วไก่กะทิเหรอ
เหมือนแกงใต้เลย
อย่าพูดได้ไหมให้สั่งทำอะไรแล้วทำ
พี่กระทะไหม้แล้ว
ทำไง
ต้องทำไงช่างมัน
ชอบอ่ะใส่กะทิได้ยังกะทิหางกะทิใส่ได้ยัง หางกะทิได้แล้ว
จริงๆมันยังไม่แตกมันเลยนะเมื่อกี้ต้องใส่หัวอีก
เฮ้ยดูไม่มั่นใจ
ให้มัน
เหลือกี่นาทีครับ
8ครับ
8 นาทีผ่านไปแล้วนะฮะตอนนี้มะเขือลงเรียบร้อย
ยังไงก็แล้วแต่นะช่วยให้มันอยู่ในไฟได้ไหม
ชอบอ่ะพี่ไม่เติมน้ำหน่อยเหรอพี่ไม่เติมน้ำหน่อย
ไม่เติม
คลุกคลิกไปหน่อยมันต้องเป็นแกงหน่อยป่ะ
เขาบอกให้เติมน้ำเขาไม่ได้บอก
เติมหางกะทินี่แหละ
แล้วมันไม่เค็มไปเหรอ
หางกะทิบ้านพี่เหรอเค็ม
เอาน้ำกะทิไม่เค็มเหรอ
พี่น้ำกะทิราดมะม่วงอ่ะถึงเค็มเขาห้ามชิม
ห้ามชิม
จริงเหรอ
อ่ะพี่อ่ะใช้นี่แทนตะล่อมตะล่อมแบบเวลาแบบว่าเจอสาวแล้วเราก็ต้องตะล่อมตะล่อมให้เขาแบบว่า
ตะล่อมเก่งนะเนี่ย
ก็ไปเจอปุ๊บส่งดอกไม้ให้เขาเงี้ย
เคยมีเพื่อนหนูได้รับนะ
เฮ้ย แล้วเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไง
ใช่หนูพูดชื่อปะล่ะ
อย่าเดี๋ยวมันเหตุการณ์อะไรกันแน่ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษนะคะ
แดงแล้วอ่ะแดงแล้วอ่ะ หนูอ่ะก็รู้ความลับเยอะหนูแค่ไม่พูด
ถูกแล้วที่ทำถูกแล้ว
น้ำน้อยไปไหมคะ
บอกให้ใส่น้ำเปล่าใส่น้ำเปล่า
แม่ใส่น้ำเปล่าด้วยหรอ
แม่ใส่น้ำเปล่าหน่อย ใส่ไม่ต้องเยอะเท่าหญิงอ่ะแต่ใส่ให้มันนิดนึงนั่นใช่น้ำเปล่าแล้วนะมันน้ำแช่มะเขือ
ก็นั่นแหละ ได้
เฮ้ยสีได้มันมามันขึ้น
ทุกคนลุ้นมากเลย
ท้องเสียหมูเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ที่รายการนี้ป่ะคะ
มีประกันให้แล้ว
เราต้องมั่นใจเมนูเราไม่ใช่ให้ไปขายประกัน
มาเสร็จแล้วค่ะไปเสิร์ฟ มาได้เวลาชิมแล้วค่ะ
เรียบร้อยมาตื่นเต้นฮะสีเป็นไงตอนนี้เรื่องสีกลิ่นเป็นไง
ดูดีมี
กลิ่นก็เป็นแกงเขียวหวานแล้วก็ขึ้นมันกว่าของหญิงของหญิงอะน้ำมันจะเป็นน้ำใสหน่อย
ครับ
1
2 3 หุ้ย
เค็ม
เค็ม
จริงด้วยพี่สาวคนนี้มีอะไรพูดตรงมากเลย
ใช่
เอ้ยแต่อร่อยนะ
กะทิเข้มข้น
เข้มข้นกว่าของหญิงจะแบบใสๆหน่อย
และมะเขือพอดีมาก
ใช่กำลังกรุบ
ใช่
แกงเขียวหวานไก่ในครั้งนี้กินได้หรือกินไม่ได้
กินได้ค่ะ
เย้
กินได้ค่ะ แต่ต้องกินกับข้าวหน่อยแต่ต้องกินกับข้าวหน่อย
ไม่เป็นห่วงไตเหรอ
นิดเดียว
ก็นิงเมื่อกี้น้องก็เตือนแล้วว่าน้ำปลาเยอะไป
ไม่แต่เมื่อกี้ดมแล้วแบบ
เห็นแล้วตักแล้วตักกิน
แต่หญิงเก่งนะแค่ดมกลิ่นหญิงบอกสงสัยเค็มแน่เลย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแคทรียาอิงลิชแล้วก็ญาญ่าหญิงนะคร
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
บไปดูคอนเสิร์ตกันด้วยนะฮะ
จ้าแล้วมาเจอกันใหม่นะคะตอนหน้ามาติดตามว่านุ้ยกับป๋าจะขอข้าวใครกิน
ครับ
และเมนูนั้นจะเป็นเมนูอะไรในรายการ
ขอข้าวกินหน่อย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะคะ
วันนี้พวกเราไปแล้วนะครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ สีดูดีอยู่นะ
แล้วอยู่บ้านพี่ทำปะ
ทำบ้าง
บ้างคือปีหนึ่งกี่ครั้ง
ก็ประมาณ2 ครั้ง
เมนูอะไรเมนูอะไร
ส่วนใหญ่เป็นแนวแบบแนวอูด้ง
ทำเส้นเองเลยเหรอคะ
ใช่แล้วก็นวด
โอ้โหกลัวไม่ใช่เรื่องจริงละ
เดี๋ยวเขาก็นึกว่า
เล่นกีฬาอะไรเราอะเล่นกีฬาอะไร
ยังไม่ตอบ
แล้วพี่มายุ่งอะไรกับหนูอ่ะ
ยังนึกไม่ออกเลย
ซุมบ้าไงซุมบ้า
จนถึงตอนนี้ยังไม่ออกเลยโถ่เอ้ย
ซุมบ้าว่ายน้ำก็พนมมือแล้วก็
ว่ายังไง